สวัสดีค่ะ คุณครูและเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเรามีสิ่งดีๆในโรงเรียนของพวกเรามาแนะนำค่ะ
ใช่แล้วครับ นั่นก็คือห้องน้ำของโรงเรียนของเรานะครับ ที่สะอาดน่าใช้และถูกสุขลักษณะเป็นอย่างมากนะครับ
ว้าว ใช่ห้องน้ำใหม่หลังใหญ่ๆสวยๆไหมคะ ที่แบ่งเป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำคนพิการ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วมีวิธีขั้นตอนการใช้ยังไงบ้างคะ
ไปดูกันเลยครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานห้องน้ำนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราควรเปลี่ยนรองเท้าก่อนใช้ห้องน้ำทุกครั้งนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก่อนใช้งานเราควรเช็ดฝารองนั่งด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนการใช้งานทุกครั้ง ขั้นตอนที่ 3 ไม่ควรยืนบนโถส้วม ควรนั่งบนโถส้วมเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ขั้นตอนที่ 4 ไม่ควรทิ้งวัสดุอื่น หรือกระดาษชำระลงในสุขภัณฑ์ ให้ทิ้งลงในถังขยะ และไม่ขีดเขียนผนังห้องน้ำ ขั้นตอนที่ 5 หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้ว เราควรปิดฝาชักโครกก่อนที่จะกดน้ำทุกครั้ง เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราควรล้างมือหลังจากการใช้ห้องน้ำทุกครั้ง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการใช้งานห้องน้ำของพวกเรา ห้องน้ำสะอาดเราใช้ร่วมกันอย่างมีวินัย ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันรักษาความสะอาด เพื่อที่จะมีห้องน้ำสะอาดไว้ใช้งานกันนะคะ และในนามตัวแทนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 28 จังหวัดยโสธร ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณปนัดดาอยู่วิทยา ประธานกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์ที่มอบห้องน้ำให้แก่พวกเรา ขอบพระคุณค่ะ